รู้สึกไหมครับ ว่าบางครั้งเรากำลังทำอะไรอยู่ แต่ใจกลับลอยไปคิดถึงเรื่องอื่นเรื่อยเปื่อยกำลังตั้งใจอ่านหนังสือเล่มโปรด แต่กลับต้องย้อนกลับไปอ่านบรรทัดเดิมซ้ำๆ เพราะสมองมันล่องลอยไปไกลลิบเลย หรือบางทีกำลังนั่งฟังคนสำคัญพูดคุยอยู่ แต่ในใจกลับกังวลถึงเรื่องงานที่ยังทำไม่เสร็จ สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LAIFSTILE นะครับ และขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ Mindful Growth พอดแคสต์ที่จะพาคุณสำรวจโลกภายในจิตใจ เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนในทุกมิติของชีวิต ในยุคที่เรามีข้อมูลข่าวสารมากมายให้เลือกเสพในทุกวินาทีแบบนี้ คุณรู้สึกไหมครับ ว่ากำลังท่องโซเชียลมีเดียอย่างไร้จุดหมาย กดดูคลิปสั้นๆ ไปเรื่อยๆ เป็นชั่วโมงชั่วโมง โดยที่ได้ไม่สาระอะไรกลับมาเลย รู้สึกว่าตัวเองกำลังสูญเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่ได้สร้างคุณค่าให้กับชีวิตเลยหรือเปล่า ถ้าคุณพยักหน้าในใจ นั่นเป็นเพราะคุณกำลังเผชิญหน้ากับการขาดโฟกัสครับ โรคระบาดทางจิตใจที่คนยุคใหม่เป็นกันเกือบทุกคน โรคที่ทำให้เราไม่สามารถอยู่กับปัจจุบันได้อย่างเต็มที่ทำให้เราพลาดโอกาสในการเก็บเกี่ยวความสุขเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิต และที่สำคัญทำให้เราไม่สามารถทำเป้าหมายใหญ่ให้สำเร็จได้อย่างที่ตั้งใจไว้ แต่เชื่อผมเถอะครับ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่คุณต้องทนอยู่กับมันตลอดไป การฝึกฝนทักษะการโฟกัสไม่ได้ยากอย่างที่คิด และเมื่อคุณทำได้แล้ว ผมกล้าพูดเลยครับว่า ชีวิตของคุณจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ทั้งในเรื่องงาน ความสัมพันธ์ และความสุขส่วนตัว และในพอดแคสต์ตอนนี้เราจะมาสำรวจกันครับว่าทำไมการโฟกัสถึงสำคัญขนาดนั้น และเราจะทำอย่างไรเพื่อเรียกคืนสมาธิที่เราเคยมีกลับคืนมาได้อย่างทรงพลังที่สุด ก่อนที่เราจะไปถึงวิธีแก้ไข เราต้องมองปัญหาให้ชัดเจนก่อนครับ เพราะหลายคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่า การขาดโฟกัสมันกำลังกัดกินชีวิตของเราอยู่แบบเงียบๆ ลองนึกภาพตามผมดูนะครับ คุณตั้งใจจะอ่านหนังสือเพื่อพัฒนาตัวเองสักเล่ม แต่ผ่านไปชั่วโมงกว่าๆ คุณกลับอ่านไปได้ไม่กี่หน้า เพราะสมองคุณเอาแต่คิดถึงเรื่องงานที่ค้างอยู่ เรื่องที่เพื่อนโพสต์ลงโซเชียล หรือแม้แต่การเช็คมือถือทุกๆ ห้า นาที หรือบางครั้งคุณนั่งอยู่ตรงหน้าโน้ตบุ๊ก ตั้งใจว่าจะเขียนรายงานให้เสร็จภายในวันนี้ แต่พอเปิดเครื่องมายังไม่ทันพิมพ์อะไร คุณก็เปิด YouTube เช็คอีเมล หรือเลื่อนฟีด Facebook ไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายเวลาผ่านไปหลายชั่วโมง โดยที่งานแทบไม่ได้ขยับ นี่คือกับดักความสนใจครับ เราอาจคิดว่าเรากำลังทำงาน แต่ความจริงแล้วสมาธิของเรากระจัดกระจายตลอดเวลา คนจำนวนมากเชื่อว่า ยิ่งทำหลายอย่างพร้อมกันได้แปลว่าเก่ง คุณอาจเคยได้ยินคนพูดอย่างภาคภูมิใจว่า ฉันเป็นคน multitasking ได้เก่งมาก แต่ความจริงทางวิทยาศาสตร์กลับตรงกันข้ามครับ สมองมนุษย์ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ทำหลายอย่างพร้อมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งที่เกิดขึ้นจริงคือ สมองเราสลับงานไปมาอย่างรวดเร็ว ซึ่งทำให้เราสูญเสียพลังงานและเวลาโดยไม่รู้ตัว มีการวิจัยพบว่าทุกครั้งที่สมองสลับจากงานหนึ่งไปสู่อีกงานหนึ่ง เราสูญเสียเวลาในการตั้งหลักใหม่ แม้เป็นแค่ไม่กี่วินาที แต่ถ้าเกิดขึ้นนับร้อยครั้งในหนึ่งวัน คุณลองจินตนาการดูสิครับว่า เราจะเสียเวลาและพลังสมาธิไปมากแค่ไหน อีกหนึ่งปัญหาใหญ่ของยุคนี้คือ มือถือและโซเชียลมีเดีย ทุกครั้งที่มีการแจ้งเตือนเด้งขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ อีเมล หรือการกดไลค์จากใครสักคน มันคือสิ่งที่ดึงสมาธิเราออกจากสิ่งที่ทำอยู่ทันที คุณอาจคิดว่าไม่เป็นไรหรอก แค่ดูแป๊บเดียว แต่การศึกษาพบว่าหลังจากเราถูกขัดจังหวะด้วยการแจ้งเตือนหนึ่งครั้ง เราต้องใช้เวลาเฉลี่ย ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที กว่าที่สมองจะกลับเข้าสู่โหมดโฟกัสลึกได้เหมือนเดิม ลองคิดดูครับ ถ้าในหนึ่งวันคุณโดนแจ้งเตือนขัดจังหวะ สิบ ครั้ง แปลว่าคุณสูญเสียเวลาไปมากกว่า สามถึงสี่ ชั่วโมง โดยที่ไม่รู้ตัวเลย คุณผู้ฟังครับ รู้ไหมครับว่าเวลาที่คุณเลื่อนดู TikTok Reels หรือ Shorts สมองของคุณกำลังถูกปรับโปรแกรมใหม่อยู่ตลอดเวลา ทุกวิดีโอสั้น ความยาวไม่กี่วินาที จะกระตุ้นการหลั่งโดปามีน สารเคมีแห่งความสุข ที่ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นและอยากได้อีก สมองเราเลยติดใจ และร้องขอความตื่นเต้นแบบรวดเร็วซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผลลัพธ์คือ สมาธิเราสั้นลงโดยไม่รู้ตัวครับ จากที่เคยนั่งอ่านหนังสือได้เป็นชั่วโมง ตอนนี้อาจนั่งได้ไม่เกิน ห้า นาที จากที่เคยฟังใครพูดจบเรื่อง ตอนนี้อาจหูฟังไป แต่ใจล่องลอยไปไหนไม่รู้ นี่คือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์บางคนเรียกว่า สมาธิรุ่น TikTok ครับ มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเราโง่ลงนะครับ แต่เกิดเพราะสมองของเรากำลังเสพติดความเร็ว และลืมวิธีการอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้นาน อีกด้านหนึ่งของการขาดโฟกัสคือ ความเครียดที่สะสมโดยไม่รู้ตัวครับ ลองคิดดูครับ ถ้าวันนี้คุณตั้งใจทำงาน แต่ตลอดทั้งวันคุณถูกขัดจังหวะนับสิบครั้ง งานก็ไม่เสร็จตามที่ตั้งใจ คุณจะรู้สึกยังไง แน่นอนครับ ทั้งหงุดหงิด ทั้งรู้สึกผิด และทั้งเหนื่อยใจ ความเครียดเล็กๆ แบบนี้ ถ้าเกิดขึ้นซ้ำทุกวัน มันจะสะสมจนกลายเป็น burnout คุณอาจรู้สึกเหมือนวิ่งอยู่บนลู่วิ่งที่ไม่มีวันหยุด แม้จะออกแรงมาก แต่ก็ไม่เคยไปถึงเส้นชัยจริงๆ burnout ไม่ใช่แค่ความเหนื่อยธรรมดา แต่มันทำให้คุณหมดไฟ หมดแรงบันดาลใจ และบางครั้งถึงขั้นสงสัยว่า ชีวิตนี้เรากำลังทำอะไรอยู่กันแน่ ไม่ใช่แค่งานนะครับ การขาดโฟกัสยังทำลายความสัมพันธ์ด้วย คุณอาจเคยนั่งกินข้าวกับคนรัก แต่สายตาคุณยังจับอยู่ที่หน้าจอโทรศัพท์ คุณอาจเคยเล่นกับลูก แต่ใจคุณกลับคิดถึงอีเมลที่ยังไม่ได้ตอบ คุณอาจเคยนั่งฟังเพื่อนเล่าเรื่องสำคัญ แต่สมองคุณกลับลอยไปคิดเรื่องอื่น สิ่งเหล่านี้อาจดูเล็กน้อย แต่สำหรับอีกฝ่าย มันคือข้อความที่บอกว่า คุณไม่ได้อยู่ตรงนี้กับฉันจริง ๆ เมื่อมันเกิดขึ้นซ้ำๆ ความสัมพันธ์ก็เริ่มห่างเหิน ความไว้ใจก็เริ่มสั่นคลอน ในที่สุดเราก็อาจสูญเสียคนสำคัญไป โดยไม่เคยรู้ตัวว่าจุดเริ่มต้นมาจากการขาดโฟกัสของเราเอง การขาดโฟกัสไม่ได้ทำให้เราเสียแค่งาน หรือเสียความสัมพันธ์ แต่มันยังทำให้คุณภาพชีวิตโดยรวมลดลง เรารู้สึกเหนื่อยง่าย เพราะสมองต้องทำงานหนักกว่าที่ควร เรานอนหลับยาก เพราะจิตใจยังวุ่นวายอยู่กับสิ่งที่ค้างคา เราพลาดโอกาสดีๆ เพราะไม่เคยอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง เราไม่ค่อยมีความสุขเล็กๆ เพราะใจเราวิ่งไปข้างหน้าหรือย้อนกลับไปข้างหลังตลอดเวลา ลองนึกดูสิครับ ถ้าทุกวันเรารู้สึกสมาธิสั้น งานไม่เสร็จ เครียดง่าย และความสัมพันธ์ก็แย่ลงทีละน้อย มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ อีกต่อไปแล้วครับ แต่มันคือปัญหาใหญ่ที่ค่อยๆทำลายชีวิตเราอย่างเงียบๆ เมื่อรวมทุกอย่างเข้าด้วยกัน การเสพสื่อสั้นๆ จนสมาธิสั้นลง การถูกแจ้งเตือนรบกวนจนทำงานไม่เสร็จ ความเครียดสะสมจนเกิดเบิร์นเอาท์ ความสัมพันธ์ที่เสียไปเพราะเราไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน ทุกทั้งหมดนี้คือภาคสะท้อนของชีวิตดิจิทัลที่เรากำลังเผชิญอยู่จริง ๆ และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ เราคุ้นชินกับมันจนคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ แต่จริงๆ แล้วนะครับ มันคือปัญหาที่กำลังทำให้ชีวิตเราไม่ก้าวหน้า และไม่เติมเต็มอย่างที่ควรจะเป็น เริ่มจากสติ mindfulness รากฐานของการโฟกัสคือการอยู่กับปัจจุบัน และวิธีที่ง่ายที่สุดในการฝึกก็คือการหายใจ คุณไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธินานเป็นชั่วโมง แค่หลับตา หายใจเข้าลึกๆ นับ หนึ่งถึงสี่ แล้วค่อยๆ ผ่อนออกช้าๆ นับ หนึ่งถึงหก ทำซ้ำเพียง สองถึงสาม นาทีต่อวัน สมองของคุณก็จะค่อยๆ เรียนรู้จะนิ่ง และอยู่กับปัจจุบัน การฝึกเล็กๆ แบบนี้เปรียบเหมือนการยืดกล้ามเนื้อสมองครับ มันช่วยทำให้จิตใจพร้อมสำหรับการโฟกัสกับสิ่งสำคัญได้ดีขึ้น สอง. จัดการสิ่งรบกวนรอบตัว ต่อให้คุณมีสติเก่งแค่ไหน แต่ถ้าสภาพแวดล้อมรอบตัวเต็มไปด้วยสิ่งดึงดูด สมาธิก็ยังถูกขโมยไปง่ายๆ ผมอยากชวนคุณลองทำสิ่งเล็กๆ ต่อไปนี้ครับ ปิดการแจ้งเตือนที่ไม่จำเป็นในมือถือ จัดโต๊ะทำงานให้โล่ง วางแค่สิ่งที่จำเป็น ถ้าจำเป็นใช้แอปบล็อกโซเชียลในช่วงที่คุณต้องทำงานจริง ๆ ลองคิดว่ามันเหมือนสนามรบครับ ถ้าคุณเก็บศัตรูเล็กๆ ออกไปก่อน คุณก็จะมีพลังไว้สู้กับศัตรูใหญ่ได้มากขึ้น หนึ่ง. ใช้เทคนิคโปโมโดโร หนึ่งในเทคนิคที่ผมรักที่สุดคือ Pomodoro เทคนิค แนวคิดง่ายมากครับ ทำงานเต็มที่ ยี่สิบห้า นาที พัก ห้า นาที ทำซ้ำ สี่ รอบ แล้วพักยาว สิบห้าถึงสามสิบ นาที มันได้ผล เพราะสมองเรารู้ว่ามีเส้นตายเล็กๆ อยู่ตรงหน้า แค่คิดว่าอีก ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้น ก็ทำให้เรากล้าที่จะโฟกัสโดยไม่ผัดวันประกันพรุ่ง สอง. เลือกสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ความจริงคือไม่ใช่งานทุกอย่างสำคัญเท่ากัน บางงานเป็นเพียงงานจุกจิกที่ดูเหมือนยุ่ง แต่ไม่ได้นำพาเราไปไหน ผมอยากให้คุณใช้หลักการกฎ สาม งานต่อวัน ทุกเช้าเขียนลงไปเลยว่า วันนี้คุณต้องการทำสามสิ่งสำคัญที่สุดให้เสร็จ แล้วทุ่มพลังโฟกัสไปกับมันก่อนเรื่องอื่นทุกอย่าง คุณจะประหลาดครับว่า พอคุณจัดลำดับได้แบบนี้ วันของคุณจะมีความหมายขึ้นทันที สี่. ให้ความสำคัญกับการพักผ่อน หลายคนเข้าใจผิดว่าการโฟกัสเท่ากับบังคับตัวเองให้นั่งทำงานนานๆ แต่ความจริงคือสมาธิที่ดีเกิดจากสมองที่สดชื่น ถ้าคุณอ่อนนอน สองสาม คืนติดกัน ต่อให้พยายามโฟกัสแค่ไหน มันก็ไม่เกิด ดังนั้นการนอนหลับอย่างมีคุณภาพ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อคืน
คือการลงทุนที่จะทำให้คุณมีพลังโฟกัสได้ทั้งวัน และอย่าลืมการพักสั้นๆ ระหว่างวันด้วยนะครับ บางทีการลุกขึ้นไปเดินเล่น ห้า นาที หรือยืดเส้นยืดสายบ้าง อาจช่วยให้สมองกลับมาโฟกัสได้ดีกว่าการนั่งฝืนต่อเนื่องยาวๆ สี่. ฝึกสมองด้วยกิจกรรมที่ใช้เวลา สุดท้าย อยากชวนคุณหากิจกรรมที่ต้องใช้สมาธิยาวๆ อย่างน้อยวันละเล็กน้อย เช่น อ่านหนังสือจริงๆ ไม่ใช่แค่สรุปสั้นๆ เล่นดนตรี หรือทำงานศิลปะ สิ่งเหล่านี้เปรียบเหมือนยิมสำหรับสมอง ยิ่งคุณฝึก สมองคุณก็ยิ่งคุ้นชินกับการอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนานขึ้น เห็นไหมครับ การฝึกโฟกัสไม่ได้ยากจนเกินไป เริ่มจากการหายใจ จัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะ ใช้เทคนิคการทำงานเป็นช่วงๆ เลือกงานสำคัญ นอนและพักให้เพียงพอ และฝึกสมองด้วยกิจกรรมลึกๆ ทั้งหมดนี้ไม่ต้องทำพร้อมกันทีเดียว แค่เลือกสัก หนึ่งถึงสอง ข้อไปลองทำ คุณก็จะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงแล้ว คุณผู้ฟังครับ จนถึงตอนนี้ เรารู้แล้วว่าการขาดโฟกัสทำให้ชีวิตเราเสียเวลา สูญเสียสมาธิ และส่งผลต่อความสุขและความสัมพันธ์ และคุณอาจสงสัยว่า มันได้ผลจริงหรือ คำตอบคือ ได้ผลแน่นอนครับ หลักฐานจากงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ งานวิจัยของฮาร์วาร์ดพบว่า ผู้ที่ฝึกสติและโฟกัสเป็นประจำ สามารถลดความเครียดลงได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์และเพิ่มความสุขโดยรวม นักวิจัยจาก University of California Davis ทดลองให้กลุ่มคนฝึกโฟกัสวันละ สิบถึงยี่สิบ นาทีต่อสัปดาห์ ผลปรากฏว่า ความสามารถในการจดจ่อกับงานสำคัญเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน สมองของพวกเขาปรับตัวได้เร็วขึ้นต่อสิ่งรบกวน และความจำระยะสั้นดีขึ้น งานวิจัยด้านธุรกิจพบว่า พนักงานที่ฝึกโฟกัส สามารถทำงานเสร็จเร็วกว่าคนทั่วไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และรายงานความพึงพอใจต่อชีวิตสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สรุปคือ การฝึกโฟกัสไม่ใช่แค่ฟังแล้วดี แต่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับ ตัวอย่างชีวิตจริง ลองฟังตัวอย่างจากบุคคลต้นแบบครับ นักธุรกิจชื่อดัง ใช้เทคนิคโพโมโดโรทุกวัน เขาเล่าว่า หลังจากเริ่มโฟกัสวันละ ยี่สิบห้า นาทีต่อเนื่อง หก เดือน งานเสร็จเร็วขึ้น ความคิดสร้างสรรค์เพิ่มขึ้น และเวลาส่วนตัวก็มีมากขึ้น นักกีฬาโอลิมปิก ฝึกโฟกัสด้วยการทำสติ สิบถึงสิบห้า นาทีทุกวัน ทำให้เขารับมือความกดดันระหว่างการแข่งขันได้ดีขึ้น และเพิ่มโอกาสในการคว้าเหรียญรางวัล นักเขียนและศิลปิน ผู้ที่ฝึกโฟกัสเป็นประจำ สามารถจดจ่อกับงานสร้างสรรค์ได้นานขึ้น ผลงานมีคุณภาพและเสร็จเร็วกว่าคนที่ทำงานแบบ multitasking Empowerment คุณก็ทำได้ อย่าคิดว่าทักษะนี้เป็นเรื่องของคนเก่งพิเศษ คุณก็สามารถฝึกได้ตั้งแต่วันนี้ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่น การโฟกัส สิบถึงสิบห้า นาทีต่อวัน หรือใช้เทคนิคโพโมโดโร เมื่อสะสมอย่างต่อเนื่อง หนึ่งถึงสอง เดือน คุณจะเห็นผลลัพธ์อย่างชัดเจน และนี่คือสิ่งสำคัญที่สุด โฟกัสคือกล้ามเนื้อสมอง ยิ่งฝึก ยิ่งแข็งแรง ยิ่งแข็งแรง ยิ่งทำงานได้มีประสิทธิภาพ ยิ่งทำงานได้มีประสิทธิภาพ ยิ่งชีวิตคุณดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คุณผู้ฟังครับ เราคุยกันมาตั้งแต่ต้น ตั้งแต่การเปิดประเด็นว่าทำไมการโฟกัสสำคัญ เห็นภาพปัญหาในชีวิตประจำวัน รู้ทางออกที่ทำได้จริง และเห็นหลักฐานว่ามันได้ผล แต่คำถามสำคัญที่สุดคือ คุณจะทำอะไรกับสิ่งที่ฟังในวันนี้ หนึ่ง เริ่มจากสิ่งเล็กๆ วันนี้เลย คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนชีวิตทั้งวันทันที เริ่มจาก หนึ่งถึงสอง ก้าวเล็กๆ เช่น ปิดการแจ้งเตือนแอปไม่จำเป็น เลือกงานสำคัญหนึ่งอย่าง และโฟกัสจนเสร็จ หายใจลึก สิบ ครั้งก่อนเริ่มทำงาน สิ่งเล็กๆ เหล่านี้คือก้าวแรกของการเปลี่ยนชีวิต สอง สร้างระบบเล็กๆ ช่วยคุณ ตั้งเวลาโฟกัส ยี่สิบห้า นาที พัก ห้า นาที ใช้ To Do List จำกัดงานสำคัญ สาม อย่างต่อวัน จัดมุมทำงานให้ไม่มีสิ่งรบกวน ระบบเหล่านี้เหมือนรางรถไฟ คุณแค่ลงแรงครั้งแรก จากนั้นโฟกัสก็จะวิ่งไปเอง สาม หลักการ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ดีขึ้นทุกวัน บางคนกลัวว่าจะโฟกัสไม่ได้นานพอ จำไว้นะครับ คุณไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่ดีขึ้นวันละนิดก็เพียงพอ วันนี้โฟกัสได้ สิบ นาที พรุ่งนี้ สิบเอ็ด นาที หก เดือนต่อไป คุณจะโฟกัสได้ยาวขึ้นหลายเท่า สี่ ให้รางวัลตัวเองเมื่อทำได้ สมองชอบรางวัลครับ ทุกครั้งที่คุณโฟกัสสำเร็จ แม้แค่สั้นๆ ให้รางวัลตัวเอง เช่น ดื่มกาแฟโปรด เดินเล่น หรือจดบันทึกว่า วันนี้ทำได้แล้ว สิ่งนี้จะสร้างแรงจูงใจ และทำให้การโฟกัสเป็นเรื่องสนุก ห้า มองภาพใหญ่ให้ชัด ถามตัวเองว่า คุณอยากได้อะไรจากชีวิตนี้จริงๆ อยากสร้างธุรกิจที่เติบโต อยากมีเวลาคุณภาพกับครอบครัว อยากชีวิตไม่ถูกสิ่งรบกวนดึงไปดึงมา เมื่อภาพใหญ่ชัดเจน การโฟกัสจะไม่ใช่เรื่องฝืน แต่กลายเป็นทางเลือกที่คุณอยากทำเอง หก อย่ารอวันพิเศษ เริ่มตอนนี้เลย หลายคนรอวันจันทร์ รอปีใหม่ หรือรอสถานการณ์พร้อม แต่ความจริงคือ ไม่มีวันไหนเหมาะไปกว่าวันนี้อีกแล้ว ก้าวเล็กที่ทำวันนี้ คือก้าวแรกสู่การเปลี่ยนแปลงใหญ่ เจ็ด ท้าทาย เจ็ด วันโฟกัส เลือกงานสำคัญที่สุดวันละหนึ่งอย่าง โฟกัสกับมันโดยไม่แตะโทรศัพท์ ยี่สิบห้า นาที บันทึกทุกวันว่า วันนี้โฟกัสได้ ทำต่อเนื่อง เจ็ด วัน แล้วคุณจะเห็นว่าชีวิตคุณเปลี่ยนไปแค่ไหน การโฟกัสไม่ใช่เรื่องไกลตัว มันคือทักษะที่ทุกคนฝึกได้ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ สะสมวันละนิด แล้วคุณจะเห็นว่า งานเสร็จเร็วขึ้น ความสัมพันธ์ดีขึ้น ความสุขเพิ่มขึ้น ชีวิตคุณดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อย่าปล่อยให้เวลาหรือสมาธิของคุณถูกขโมยไป เริ่มฝึกโฟกัสวันนี้ แล้วคุณจะเห็นด้วยตาตัวเองว่า ชีวิตคุณเปลี่ยนไปจริงๆ